สบายดีจ้า พี่น้องสุขุสุคน เออเอาเข้าเลขอีก ไปใส่นี่ เอี่ยวเมื่อรถ อ้าวขี่เขายังกันนะฮะ เขามาขี่เขาป่า ทางทองเฮียนขับรถ เออได้อยู่เด้โอ้ได้อยู่ได้เนาะเฮ้ยเนาะ เอาเข้าเลขเลยหมอเข้าเลขอีก เอาท้องเข้าเลข หยุดเร่งก่อนแล้วจังเข้าเลขหยุดเร่งแล้วจังเข้าเออ
เขาเรียกเลขสาม
เออเอา ขี่เด้อวันนี้ เออเออเออเมื่อรถเฮ้ย ฮัดให้นางทองเฮียนขับรถจักรเด้อจ้าพี่น้องเด้อเพื่อว่าไปซื้อนั่นซื้อของให้ข่อยมันจังง่ายรถไฟฟ้าเพิ่นก็มันเพแหละขี่บ่ได้เอาไปเหยียบเอายังน้ำนั่น บ่งูเข้าน้ำเลยนะเออ นี่นะท้องหยุดก่อนข่อยสิสอนมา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 พี่ มาพี่มาทางพี่พี่ อวยมาโลดเออคอยอวยมา ฮักไปซื้อค่อยๆค่อยๆได้เออเวลาสิเข้าเลข เวลาสิอันเข้าเลขแล้วเขาต้องหยุดคันเร่งนะจังเข้าเวลาเขาเลขเขาห้ามเร่งเดี๋ยวมันเร่งมันก็บ่จักเขาเลขบ่จักเร่งมันก็ปืดไปเลย แม่นบ่ คอยเหยียบเลขแล้วก็ หยุดคันเร่งแล้วก็เหยียบเลขปุ๊บก็คอยเร่งออกมาเลยแล้วก็เฮิงๆแล้วก็หยุดคันเร่งเหยียบปุ๊บอีกมันมีสี่เลขเด้เอาลองไปฮอดพุ่นเบิ่งดู ฮดเลขก่อน ฮดเลขหันอันน่ะหยุดคันเร่ง
ก็เลขสามมาเลย
ถอยหลัง ทางหลัง ฮดเลข เออเลขยังแล้วเบิ่งเลขก่อนเออเลขสอง
เลขสอง
เอาเลขหนึ่งออก เออคอยแน่ ไปบัดนี้ เอาเลขหนึ่งอย่าเผาเข่าเลขอย่าเผาเขา เลขมันยังอยู่ในนั้นเบิ่งในหันเลขตัวน่ะ
บ่มีบ่มีเลข
เลขยัง บ่มีเลขกับเข่าเลขหนึ่งบัดนี้ เออเล็งไปเลยบัดนี้เออ ค่อยๆเออเลี้ยวรถไปน้ำเบิ่งทางหน้าผู้ไปคมเบิ่งเลขเออ เข้าเลขหนึ่งก่อนก็ได้เล็งไปบัดนี้เล็งไปซื้อเลย ไผจะไปเข้าเลขสามเล็งมันก็บ่ได้แล้วเข้าเลขสามเล็ง ก็คือขี่รถไฟฟ้าอะไรท้อง ขี่ไปไกลๆก่อน หดเลขแน่ โอ้ยน้องสิเป็นบ่น้องพี่น้องเลย นั่งถ่ายอยู่นี่ก่อนเอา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  พาล่มซะเด้อรถเพซะเด้อน่ะตายเลยเนาะ เลี้ยวมาบัดนี้ค่อยๆเบรกเบรกเบรก เบรกเว้นว่าเบรกเบรกเบรก ป้าตัวบ่เบรกเลย หู้เบรกหู้เบิกอยู่บ่น่ะเนาะตายแล้วเบิ่งสิสอนก่อน อ่าเอาเอาหากกะสิคือๆอยู่พี่น้องเอ้ย มาแล้วผม เด็กน้อยเขาก็ยังขี่ได้ มาทางนี้มาทางนี้สิบอกเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวมาพี่เลี้ยวมาพี่เออเบรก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 ข้างนี้เบรกข้างนี้เบรกโมกำมือเบรกตีนนั่นคำว่าเบรกนี่นี่นี่อย่าพาโดยละล่านี่นี่นี่เบรกนี่นี่เบรกนี่นี่เบรกเข้าใจว่าคอยเบรกจะจะจึกไปได้มันก็หัวทิ่มแล้ววะ ลองมึงดูว่านี่โอ้ยบอกให้เบรก เออไปเบรกคันว่าเบรกข้างนี่เด้อโอ้ยใจเราบ่ฮู้เบรกฮู้เบิกสิเป็นบ่เนาะ รถสิบ่ซอยเอาคอหอยบ่ หักคอมันมาเลี้ยวก็เออเออเร่งโลดคันมันขึ้นโน่นเออเด้ เออแล้วก็เบรกคันมันบ่นั่นก็เบรกมันมันไวหลายก็เบรกค่อยๆเบรก เอาขาขึ้นเลยละวะมันสิไปเดยังขาน่ะเออ เออ เอา สอนให้ขับรถ ใหญ่เลยพี่น้องเอ้ยเพื่อว่าไปซื้อนั่นซื้อนี่ค่อยยากรถไฟฟ้าเพิ่นก็เพเลย บ่ได้เรื่องรถไฟฟ้านะกะ หม้อแบตมันเสื่อม มันเสื่อมวังเพิ่นเอาเมื่อบ้านนั่นแหละเมื่อค่ำไว้แล้วบ่มีคนขี่แล้วบ่มีไฟอันน่ะไฟฟ้าสาก เออเออเบรกไว้เด้อเบรกไว้เด้อคอยเบรกเบรกตีนบ่แม่นเบรกมือ เข้าใจอยู่บ่เบรกตีนนั่น โอ้ข่อยสอนคนน่ะคือแม่นคนนั้นอ้นว่าได้สอนคนหึนขึ้นตึดๆเลย บ่ได้ใจเลยหึนเลย เข้าเลขเดียวบ่นะฮะเร่งนั่น โอ้ยมันก็บ่เป็นแค่เทื่อแล้วเข้าแต่เลขเดียวเท่าไงคอยบอกว่าสังเกตเวลาคอยขี่รถนั่น มันต้องแม่ปลดเลขแน่เข้าเลขแน่เบรกหันเด้หันเด้คอยเบรกหันเด้เบรกตีนบ่จำเป็นต้องเบรกมือหันเบรกมือมันจะจึกหัวทิ่มก็คอยเหยียบเบรกคอยเหยียบเลขโด ไผสิเร่งเชิญเลยอ่าเลขเดียวเออไปบัดนี้ค่อยๆออกเออค่อยๆเออ เอาขาขึ้นเร่งก่อนเร่งก่อน เร่งเลยเข้าเข้าเลขบัดนี้ค่ะตั้งได้นะฮะ ที่เข้าไปยังหนทางมี มันล่มเด้อเด้ออย่าพาว บอกว่าหนทางมีจะไปทางมันยากกระตุดกระติดนะ เออ อย่าไปทางมันยากท้องทางมันดีๆนี่มีนี่ ทางซื่อๆปัดไปยังทางกระตุดกระติดโอ้ยเนาะ ไปเร่งเร่งนะจังเข้าเลขอีกเร่งก่อนอย่าเผาผ่อนคันเร่งนะจังเข้าเลขเร่งเอาขาขึ้นให้มันเที่ยงทำแล้วเอาเข้าเลข โอ้ยเนาะเว้ายากใช่ป่ะ บอกว่าเร่งก่อนเร่งก่อนให้มันเที่ยงทำก่อน โอ้ย ขี่ยาวเลยแน่เร่งรถเร่งรถเร่งไปเลย เร่งไปฮอดพุ่นพุ่นเลยจังอวยมา เร่งยาวเลยนะทองเร่ง เร่งฮอดพุ่นก้อนนั่น มาทางนี้นี่นี่นี่โค้งทางนี้ก็ได้ อย่าพักอวยเออเร่งก้อนเร่งจังอวยค่อยเบรกค่อยเบรกไม่ได้สิอวยก็เบรกแล้วว่าค่อยเบรกอวยบัดนี้เลี้ยวเลยบัดนี้ หดเลขแน่ อัดผ่อนคันเร่งก่อนจะปลดเลข เออหันเด เร่งยาวเลย เบิ่งค่อยเบิ่งโนน ไปหาทางซื่อๆที่ไปขี่แต่แต่ทางกระตุก เฮียนให้ครับให้มันเป็นให้มันหู้เรื่องเวลาไปซื้อนั่นซื้อนี่ยากยากพี่น้อง รถไฟฟ้ากับมันมดแบตไว้มดแบตไว้มันเสื่อมบางเพิ่นเอาเมื่อบ้านเมื่อเมืองเพิ่นน่ะล่ะ เพื่ออนาคตข้างหน้ารถจักรไปหาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานพี่น้องเลย รถใหม่ๆแฮงมันว่องแล้วนี่ มันสิออกไว้อันนี้รถหลายปีแล้วมันเร่งบ่จะออกอะนะ ใครแน่รถห้างไปในใครแน่ ห้างโพดกะขี่บ่เป็นอีก บ่เร่งเลยนางทองรถโอ้ เร่งยาวเลยกระตุกกระติกเร่งยาวเลยลองมือ มีแต่ผ่อนมีแต่ผ่อนอยู่ เอาหยุดก่อนนี่ฮะเบรกคอยเบรกเออ ปลดเลขบัดนี้ เออเอาลองมาดู ลงขาข้ามเมียน เป็นสีเขียวแล้ว
เกี่ยวอะไร
เออโอเคครับเอออันนี้ เป็นอะไรสิพอไหวอยู่บ่ โอ้ยคอยว่าบ่ปานใดเฮียนอีก เฮียนเป็นอาทิตย์ผู้ใดมันจังสิเป็น
ครับ
เออเฮียนดนๆผู้ใดมันจังสิเป็นทองเอ้ยไปเมื่อบัดนี้เฮาเบิ่งเด้อข้อยสิขับให้เบิ่งเด้อ นี่